สวัสดีครับผมบ้านเฮาพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผมตอนนี้อาจจะมาตามแนวทาง ของช่างคมกันต่องวดเนาะครับชมเนาะ โอ้เฮ็ดงานป่านจรวดอันนี้เฮ็ดจักมื้อของอาทิตย์หนึงบ่
หยุดอาทิตย์หนึง
หยุดอาทิตย์หนึงว่าแต่มาเริ่มงาน โอ้ จรวดก็บ่ปานเฮ็ดงานบ่พออาทิตย์ได้เด้เฮ็ดได้เป็นหลัง สดหยังเนาะกินหยังน้อยเนาะ
ลาบเท่าลาบเท่ามา
โอ้กินสาหร่ายทะเลโอ้สาหร่ายน้ำจืด สาหร่ายน้ำจืดพี่น้องเคยกินบ่เนาะนี่เนาะ เบิ่งเลยนะ
ลาบเท่า
น่ะอีสานก็เอิ้นลาบเทา โอ้ยอาหารแม่ซะมัน อาหารกูบาดูเบียเนาะซะมันหลายเนาะกับข้าวนี่ก็เลย
เยอะ
ตามบ้านนอกครับ
กับข้าวพุ่นน่ะตำบักหุ่ง เป็นตาแซ่บเนาะ แม่คือนั่งเบิ่งคือบ่กิน ฮะ
โอ้ยกินมาอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
เอา มีฮอด สาหร่ายอีสาน พากันนั่งสดผู้ละถ้วย <laughs> แซ่บซะบ่ สาหร่าย เป็นจั่งใดงวดที่แล้วเว้าว่าคันงวดนี้บ่เข้าตัวไผตัวมันแม่นบ่ <laughs> แต่ว่าเลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
FC ว่าเก่งที่สุดช่างคม เข้าบนล่าง
เข้าจังใดเลขบ่เข้าคือว่าเข้า
เอ้าเลขวิ่งเนี่ย
เออเลขวิ่งแม่นอยู่เลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่างนั่นแหล้ว
เออ เก่งกว่าทุกอาจารย์ว่าซั่น
จะจับคู่นี่แหล้ว
จับคู่บ่ บ่ บ่ บ่
คู่เขาเป็นคู่แน่
บ่เข้า
เอาคู่น่ะนะ
ตัวบ่ไหว
นะ ผิดเทละแต้มลุยเทละแต้ม
ซื้อขึ้นซื้อลงไว้ สองสาม
คันซื้อขึ้นซื้อลงมันก็สิหลายคู่นี่แหล้วแม่นบ่บัดนี้ ใส่บนใส่ล่างบัดนี้ห้างหนักไปอีกบัดนี้ เออ
แต่ท่านนี้ยังมาหลายอยู่
แต่สี่คู่เนี่ยก็ยังได้จกเขาในเหล้าอยู่
<laughs>
เนาะ
ครับ
มันบนล่างเด้ อันนี้เฮาเว้าตามความเชื่อเนาะ
ครับ
เออ
ตัดกันตัดบ่เก่ง
เออตัดก็ตัดบ่เก่งบนล่างไปกลับก็รอดมึงแล้วสี่คู่
เป็นแปด
เออ
ตัดตัวใดออกตัวนั้นบัดนี้
บ่มันตัดบ่ได้เพราะว่าตัดสองเที่ยมันออกสองเที่ยเนาะ
ครับ
ปล่อยไปเลยสี่คู่ก็คือสี่คู่ FC เพิ่นสิเรียกเอามักตัวใดนั่นบ่
ครับ
มักตัวใดเพิ่นก็สิจัดเอา โทรศัพท์ก็มืด
นะ
มันก็อันเขาสร้างมาเบิ่งดู FC บ่ว่าให้ก็บ่ว่าบ่ได้เด้ ว่าอัน FC ว่าให้ มันมืดเด้นะ
บ่
แดด
ดีว่ะ
ฮ้อนๆทั้งจัง โอ้ให้2กับ3
ครับ
เห็นก่อน FC เลย อันหลักฐานของเก่าข้างบนเนาะ
ครับ
0กับ1เนี่ย0กับ1ปิดบังไว้ กาว่าสิอ้อมเสาบ่นี่อันซัวเฮียนขี้แล้วนี่
อ้อมครับอยู่นี่โดน
เอาคือขี้โดน
โดนตัวมันบ่ทันได้ไปดีทันดีกับ
จังหน่อยฝนมาก็ว่าลงหน้าได้นี่
เว้ยลงหน้าก็เฮ็ดมือเดียวหนึงครับ
ที่แล้ว จังได๋คือว่าเฮ็ดมือเดียวเฮ็ดหน้า
บ้านครับ
บ้านเรา เฮ็ดนามื้อเดียวว่า
ครับ หว่านแล้วก็ซ้ำแล้วเด้ แค่ไปหว่านซื่อๆ แล้วก็แล้วล่ะ บ่ได้ดำเด้
ส่วนเลขวิ่งนี่ให้ 2 กับ 3 คิดว่าสิมาคืองวดที่แล้วบ่
ครับ มาแล้วครับ เลขวิ่ง
เลขวิ่ง
ครับ ไอ้คู่นี่ผมว่าเจ็ดมันย่างดู โอ้ย แปด เอ้ย เจ็ดมันย่างดู เพิ่นก็เอาแปดมาแทนจังซี่เด้
เอาแปด เอาตัดเจ็ดบ่
ครับผม ตัดเจ็ดถิ่มซื่อ
เฮ้ย ไปตัดให้หยังเจ็ดแหม
ที่จริงมันจะเป็น 27 37 เด้
แม่นบ่
ครับ
เอาไปตัดออกให้หยัง มันอันนั้นเด้
ตัดถิ่มเลย ผมบ่มัก ผมว่าสามงวดล่ะ
บ่เด้ มันต้องครบสี่เด้
ฮะ
บ่เห็นบ่ เก้าก็ยังเดินสี่งวด
อ๋อ
เห็นบ่ เก้ายังเดินสี่งวดแหม
เอ้ย ผมเลยตัดถิ่มเอา
โอ้ แปด ตัดเจ็ดนั่นน่ะ
ครับ
ตามปกติมันสิเป็น 27 37
ครับ
โอ้ ตัดเจ็ดออก
ครับ
เอาแปดมาแทน
เอาแปดมาแทนเลยผม
คือ 28 38 29 39
ครับ ครับ
วิ่ง 2 กับ 3 เน้นที่ 2
ครับ อันนี้มักส่วนตัว
มักส่วนตัวคือ 29 39 เนาะ
ครับผม แต่ว่าตัวนี้เปอร์เซ็นต์ตันแล้ว
เอา ค่อยขี้อั้นเร็วแท้
เดี๋ยวครับ ปล่อยไปบ่ได้แล้วครับ ผม
เต็มแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไปเบิ่งมื้อคืน FC ว่าสิเต็มแล้ว
เออ บอกกันว่าเต็มไว้ว่าแท้ ว่ามันสิเต็มแต่ตำบลบงเนียนบ่เนาะ <laughs> ทางอื่นอาจสิบ่เต็มล่ะ
ทางอื่น ทางอื่น
เออ
ครับ ทางอื่น
ทางอื่นบ่
ครับ ทางอื่น
ว่านสิมันเต็มแต่ตำบลบงเนีย
บ่ครับ ทางนี้ ทางเฮาบ่เต็มดอก ทางอื่นน่ะเต็ม
โอ้ย
คู่นี่แหละครับ
คู่ล่างนี่
ครับ คู่ล่าง เบิ่ง
38 39 นี่
ครับ เบิ่งแวบๆ เมื่อคืน แต่ผมมักคู่นี้แล้วผม
โอ้ มัก
ครับ
คู่นั่นติ
ครับ
โอ้ คือช่างกล้าตัดเจ็ดเนาะ บัดนี้เนาะ แม่นบ่เนาะ ช่างคมตัดตัวใดมาตัวนั้นเด้อ เอาอีหลี
ผมว่ามันมาสามเที่ยว
เออ เจ็ดมัน
สามเที่ยวล่ะ
เออ เจ็ดมันเดินสามเที่ยก็แม่น
ครับ
มันต้องครบสี่เด้ มันจังสิหยุด เห็นบ่ ปีกายเก้าเดิน
สี่ สี่บ่เก้า
เออ เก้าเดินสี่งวดเด้
ครับ ผมก็บอกเอฟซีอยู่ ถ้าบ่มักแปดก็เอาเจ็ดใส่
เออ นะ เออ แม่นอยู่ เออ บอกเอฟซีไว้
ครับ
บ่มักแปด เอาเจ็ดใส่
ครับ
เพราะว่าช่างตัดเจ็ดแม่นบ่เออ
ครับ
ช่างตัดเจ็ดเอาแปดมาแทน
ตัดเลย ออกไปเลยผม
ที่จริงมันสิเป็น 27
27 37
เออ
ครับ แต่ตัวนี้ตัวเดิม
ตัวเดิมตัวเก่าตัวเดิม
ครับ
สร้างว่าเจ็ดมันเดินมาสามงวด
ครับ
งวดนี้ก็บ่แน่เด้อบอก FC นำบัดค่าเขาแปะน้ำลายไว้เขย่าบ่ไปเด้
อ่า
เออ มันต้องครบ4งวด
จังสิไปได้
จังสิไปได้
ครับ
เออครบ4งวดแล้วก็ไปแล้วว่างๆละบาดนี้ ไปแบบบ่สั่งละบาดนี้อีหลีนั่นแหล้ว
<laughs> อ่า
แต่ว่าสร้างมั่นใจอยู่คือ
ครับ
29 39เนาะ
ครับ
เลข
ตัวประกบใหม่ ตัววิ่งเหมือนเดิม
โอ้
งวดนี้
โอ้ไม่ตัววิ่งเหมือนเดิม
ครับ
นี่มันจังขัง ก็ใส่ลังกระดาษจังซี่มันจังขัง
ใส่ลังตลอดของผม
ใส่ลังมันจังขัง
จังว่าถามมาว่าเอาเป็นหยังคือเขียนใส่แต่ลังเอามันใส่กระดาษปลิว มันบ่เข้าลมพัดมันก็ปลิว
ลมพัดก็ขาด
ขาด อันนี้เขียนผูกไว้ให้แน่นติ๊ก
บ่มีหนี
บ่มีหนีครับ <laughs>
แต่ว่าใส่ AC เนี่ยบัด ลมพัดปลิวขาดหนีไปซ้ำได้เขียนใหม่อีก
ครับ
นี่ละจังบ่ได้เขียนนี่เอาจนบ้านแล้วพุ่น
ครับ โอ้ยงวดก่อน49เขาเจ้าถือว่าวันที่5เลยของผม
แม่นบ่จะลงที่หาความ
ครับ เพิ่นอันนี้มาบอกอยู่
โอ้นี่หลักฐานของเก่าอันเหย้าทีมเด้อเอาไว้จนบ้านแล้วพุ่นล่ะนี่
ครับบ่ถือบิดบิดงวดนี่จังเอาทิมได้
ให้มันได้สั่งกิโลขายพุ่นนะ
บ่แล้วเพิ่นเตรียมไว้ให้คุณเอเล่เลย
แม่นบ่ลัง
ครับ <laughs> ล่างหลาย
โอ้บาดนี้บ่เอาเด้อบาดนี้เอากระดานนั้นมา
กระดาษถุงปูน
บอกกระดานแหม
โอ้กระดาษ
กระดานขาวๆนั่นแหมคือปูใส่ว่านแหม
โอ้
เห็นบ่ปูใส่ว่าน
เอ๊ะ
มันก็ลบออกลบออกของปู
มันจำมันเก่าบ่ได้เด้อบาด
เออจำบ่ได้แล้วมันก็บ่มีหลักฐาน
บ่มีผมเข่งบ่ได้เขียนไว้ในสมุดในหยังดิแต่เบิ่ง
โอ้
ในอันนี้เอาเติบ
เออ
<laughs>
มืดเติบล่ะมันฮ้อนโทรศัพท์ฮ้อนระดับเองเลย
น่ะ
จักสิได้เบิ่งดูมืดบ่
เออมืดมืดอีหลี
มันฮ้อน เออช่วงนี้ช่วงเที่ยง ช่วงนี้ช่วงเที่ยงอากาศมันร้อนเนาะขอบคุณหลายๆพ่อสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ที่แบ่งปันแนวทางกันต่องวดบ่ต้องท่าโดนเนาะแม่นบ่
ครับผม
บ่ต้องท่าโดนเรียกออกก็ปล่อยเลย
มา ปล่อยเลยครับ
อืมบ่ต้อง
FC ว่าอย่าไปกักหลายว่าซั่น
บ่ต้องกักบ่ต้องแกก
อ่า
เดี๋ยวก็ตรงเลขผู้อื่นก็ยากอีก
ครับครับบ่มัก บ่มัก8กับ9ก็หาตัวอื่นใส่3ได้ครับ ผมบอกแล้ว
โอ้
ครับ
บ่มัก8กับ9ก็หาตัวอื่นมาใส่ก็ได้
ครับ
มาแน่นอน แต่ส่วนตัวเด้อ แต่ว่าพ่อสร้างก็เก่งอยู่ อันนี้สิออกความคิดตัวมัก สามงวดนี่
นั่น
พ่อสร้างมักสองกันบ่ เน้นที่สอง
มาแล้วเน้นไปตามตัวมันเที่ยวดูสิ
เออ
ผมก็มัก
บ่ ตามสูตรเนาะ
ตามสูตร
ตามสูตร
ครับ
ตามสูตรที่มันจริงมันเดินดีเนาะ
ครับ
แต่ว่ามักแล้วมักสาม แต่ว่าสิหาหยังใส่
สามก็มีสองตัว
เออ มักสาม
นี่นะผมว่าเปอร์เซ็นต์อัน
เออ มักสาม แต่ก็บ่อยากเว้าแฮง ตัวมักบ่ออกจักเที่ย บ่ถืกจักเที่ย เอา ขอบคุณหลายๆ พ่อสร้าง ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับ